อ่ะทิติมาทิติมาก็สิบแล้วบารมีสิบแล้ว มนทการสิบแล้ววชิรยาสิบแล้ว ไฟซอนสิบแล้วแล้วก็ศิรดาสิบแล้วเสร็จแล้ว ที่เหลือเก้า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 แปดแปดแปดเยอะเลย นั่นก็เก่งแล้วเหมือนกันเก่งแล้วเหมือนกันมีแค่สองข้อที่สับสน
มาจีอะไรอะได้ริ้ว ถูกมัดถุงนี้ไหม
โอ้
ได้เดี๋ยวแสดงว่าเข้า
แล้วผมขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเลยไหมอ่ะหรือว่าจะมีคนที่คะแนนเท่าผมอีก
มีสองคนมีมนตการและตะกี้ใครนะบารมีใช่ไหมครับ
เย่ผมขึ้นเป็นอันดับหนึ่งแซงไปตอนซะแล้ว
ตอนนี้ ขนกมีสองคน อ่าคะแนนตรงนั้นไม่ซีเรียสนะดูแค่ว่าทำถูกกี่ข้อพอ แต่คะแนนตรงนั้นมันอยู่ที่ว่าเราเปิดการ์ดโบนัสได้เท่าไหร่ไงอันนั้นดวง คะแนนหลักพันคือดวงดวงการเปิดเปิดการ์ด
แมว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 เอา
แต่ keyword หลักๆก็คือถ้าตัวเองได้คะแนนเยอะแล้วตอบถูกเก้าข้อแปดข้อสิบข้อก็คือโอเคแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว
ได้
เจ็บตาจังวะ
ชนะใจครูแล้วชนะใจครูแล้ว
ครูครับผมได้หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบอ่ะครู
เยอะแล้วตอบถูกกี่ข้อ
ตอบถูกสักแปดข้อได้
สักแปดข้อได้ไหม
รออีกแป๊บนึง
อ่ะครู
แปดข้อได้แล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว
มันจะเป็นวิดีโอยาวได้
ผ่านผ่านผ่าน
แม่ทายว่าอันบน
ผ่านผ่านผ่าน
อันที่สามนะ